หมูแช่เนี่ยเอาไปทำแคบหมูเนาะมันจะดี <laughs> แคบหมูแคบหมู วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเจคซี่ก็จะกลับประเทศไทยแล้วก็เลยพากันมาเดินห้างซื้อของนะคะ ไม่รู้แกจะพาเจคซี่ไปซื้อครีมอีกละห้างหนึ่งหรือเปล่านะ คนอยู่คนละห้างกันมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ทุกคน ตรงเนี้ยสวยมากเลยเจคซี่ชอบมากนะคะ ทุกคน ลงไปละลงไปละ <laughs> อันนี้อยู่แคสนะคะ ห้างแคสนะกล้วยกล้วยกล้วย สวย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  คนไม่ค่อยเดินเยอะเท่าไหร่ สวยดี แค่ห้างแรกนะคะเนี่ย ห้างแรกอย่างนี้ได้เยอะขนาดนี้ ลุงรูดีเอ้ยลุงแตงโม วันนี้ก็มาเที่ยวห้างกับเจกซี่เหมือนเดิม เพราะว่าเจกซี่จะกลับประเทศไทยแล้วทุกคนเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ เป็นไงเป็นไงดูดิโอ้ยเต็มไปหมดเลยของ ได้หิ้วเลยได้หิ้วมาสองคน
Vi ska bara handla lite. Fyra, fyra eller fem.
ดูดิ
Ja.
เยอะมากทุกคนเยอะมาก
Inside.
Inside inside อ่ะ นี่ครีมมันอยู่ห้างนี้ค่ะ ครีมทาหน้าเจกัสซี่ จะซื้อไปกลับประเทศไทยนะคะทุก อะไร นี่ที่จอดรถ นี่ขายครีมตรงนี้ค่ะ โอ้ด้านนี้ขาย พวกเสื้อผ้านะคะ ห้างนี้ขายเสื้อผ้าขายครีม ดูดิ ต่างคนต่างเลือกซื้อแล้ว ดูลุงรูดี้หาพระทุกคนจะไปเจออันนี้ยัง <laughs> โชว์
Parkera.
No.
Parkera.
No ที่ตกปลาใช่ไหมคะทุกคน ดูดิ โอ้นี่คันเบ็ดเนาะบ้านเราเรียกคันเบ็ด <laughs> ที่ตกปลา ที่ตก ที่ helsingborg สวีเดนทุกคน นี่จะซื้อขนมไปฝากญาตินะคะดูสิ นี่แกจับอยู่จับอยู่ <laughs> ช็อกโกแลต <laughs> ช็อกโกแลต and อะไรนะ baby อันนี้ and อะไรนะ
Mami.
นี่นี่อันนี้ what
Thank you.
อ๋อ เยลลี่อะไร เยลลี่เหรอ
To mommy.
What? I don't
Chocolate to mommy.
เหรอช็อกโกแลตเหรอ จะฝากแม่กูดเหรอ <laughs> Baby <laughs> you ดิ ดูสิเด็กๆ โอ้ หน้าตาน่ากินทั้งนั้นเลยนะ โอ้ เยลลี่เหรอเยลลี่ดูดิ เอาไปประเทศไทย เอาไปประเทศไทยนะโอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน ดูสิ โอ้สวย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  ดูสิทุกคนสองกระเป๋าเลย วันนี้นะคะ แล้วซื้อของกลับไทยด้วยพวกครีม พวกช็อกโกแลต <laughs> แกบอกมากๆพักกีฬาพักเยอะอีกแล้ว ปิ้งมากๆยั่วยั่ว ยั่วเต็มไปหมดเลย ไข่ก็เอาเข้าไปแล้วแผงหนึ่งดูเดสองแผงสามแผงนมอีกสองสามสี่ห้าโอ้เยอะแยะ ฮัลโหลฮะหมูนะเขาบอกว่าอยากกินขาหมูนะลุงแตงโม แล้วก็เจ๊กซี่ก็ล้างแล้วนะ วันนั้นอร่อยมากแกบอก <laughs> นะแล้วก็เพื่อนเข้ามาด้วยก็เลยทำเยอะนะคะ เพื่อนก็จะมาปาร์ตี้นะคะ เจ๊กซี่ก็จะผัดเจ๊กซี่กำลังจะผัดหนังหมูนะคะให้มันหนังหมูให้มันแบบว่า มีความแบบว่า เนาะ ให้มันมีความกรอบหน่อยๆเนาะ แล้วก็ใช้หม้อใหญ่เลยจะบอกว่าเป็นหม้อที่แม่ของฉันยังไม่ตายเลย ประมาณ30-40 ปีนะหม้อนี้ <laughs> หม้อของแม่เขานะแม่ ลุงแตงโม ดูสิเจ๊กซี่จะทำขาหมูให้เพื่อนเขากินนะวันนี้นะ เพื่อนเขาจะมาหาก่อนที่จะกลับประเทศไทย เจ๊กซี่จะกลับประเทศไทยนะคะ โอ้เป็น FC เจ๊กซี่กับลุงแตงโมด้วยนะคะดูสิ แกบอกอร่อยมากแกชอบมากเลยแกบอก ดูทุกคนเจ๊กซี่เตรียมเครื่องเทศใส่ในหม้อแล้วนะ เดี๋ยวก็ใส่จะทุบอันนี้ใส่ตะไคร้ใส่ นี่ดีไหมมีค้อนทุบด้วยนะ ทำกับข้าว <laughs> มีค้อน ดีมากๆเลยนะโอ้ดีจริงๆเลยเดี๋ยวเจ๊กซี่ก็ผัด อันนี้ นะเตรียมเครื่องเทศใส่หม้อนี้แล้วก็จะผัดอันนี้มันเล็กไงคะหม้อก็จะดูสิคะเจ๊กซี่ก็ทอดหนังหมูให้มันกรอบๆแล้วก็เตรียมเครื่องในหม้อใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเอา หมูของเราลงไปในหม้อตุ๋นไว้ประมาณ2 ชั่วโมงทุกคน เพื่อนเขาจะมากินอาหารไทย เป็นไงเอาหมูลงแล้ว เดี๋ยวจะเอาฟองมันออกนิดหน่อย ตุ๋นไว้สัก2 ชั่วโมง หม้อใหญ่เลยทุกคนหม้อแม่เขา เอาหมูลงแล้วนะเดี๋ยวจะเอาฟองมันตักฟองออก นะคะนะคะ2 ชั่วโมงแล้วนะดูสิ สิทุกคนน่ากินไหมโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมา bye bye นะเจ๊กซี่ก็หุงข้าวก็จะทำผัดไทยก็อยากกินผัดไทยด้วยทุกคนผัดหมี่ <laughs> นี่จะผัดเส้น มาม่าแทนผัดไทยไม่มีเส้นเล็กเส้นเล็กหมด ดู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 เจ๊กซี่จะเปิดให้ดูโอ้ตุ๋นมาเกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วทุกคนน่ากินไหมคะดูสิคะโอ้ยขาหมูเจ๊กซี่โอ้น่าอร่อย ก็ดีก็ดี นะ เพื่อนเขาจะมากินข้าวนะคะเขาชอบอาหารไทยก็ต้องทำอาหารไทยให้เขากิน เขาอยากลองไม่ใช่เขาชอบเขาอยากลอง <laughs> ยังไม่เคยกิน <laughs> ไม่รู้เขาจะกินได้หรือเปล่ามันลุ้นๆนะแต่ลุงชอบนะขาหมูลุงชอบมาก นี่เริ่มแล้วเริ่มผัดแล้วนะคะดูสิสีสันใช้ได้เลย จะผัดอันเส้นให้เขากินนะคะ ดูดิ อันนี้ก็จะผัดคลุกข้าวนะผัดหมูเนี่ย แกไม่กินกุ้งนะมีกุ้งอยู่เขาไม่กินกุ้ง ก็เลยไม่ได้ใส่กุ้งนะคะ เขากินกุ้งไม่ได้นะเพื่อนเขา นี่อาหารเสร็จแล้ว อันนี้ข้าวคลุกนะคะ ไม่มีกุ้งนะคะ เขากินกุ้งไม่ได้ อันนี้ผัดหมี่ผัดไทย แต่ว่าไม่มีเส้นเส้นเล็ก อันนี้ขาหมูขาหมู <laughs> โอ้น่ากินน่ากินสามอย่างนะคะ วันนี้เพื่อนเข้ามานะคะ
För alla människor, eller delar av dem kanske.
เจกัสซี่กับลุงแตงโมก็ขอตัวกินข้าวกับเพื่อนเขาก่อนนะคะ เพื่อนเขานัดไว้ตอนเย็นๆ bye bye พบกันใหม่นะ